ลบอันนี้ไปก่อน นี่ลองสร้างเล่นๆให้ดูก่อน สังเกตว่ามันยังไม่ถูกต้องเลยนะครับ ยังเป็นแบบ ลูกศร ซึ่งเราไม่ใช้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราใช้เป็นแบบ กลมๆอะไรเงี้ย กลางบอกกลางถึงกลางก็เป็นกลมๆใช่ไหม ลบไปก่อน ต่อไปเอาจริงนะครับ คลิกที่ layer เส้นบอกขนาดนะครับ พอจะสร้างมันเนี่ย แล้วเราก็ มาที่ dimension ใหม่ เราจะสร้างจากกึ่งกลางเสาเห็นไหม มันจะขึ้นสีฟ้าให้ middle model 8 mid point ก็คือกึ่งกลางของตัวเสาแหละ มันจะขึ้นฟ้าให้ แล้วก็คลิกปุ๊บ เวลาบอกขนาดเราจะบอก <coughs> กลางเสาถึงกลางเสาเนาะ นี่ครับปุ๊บ 4 เมตร คลิกปั๊บ แล้วก็เลื่อนเมาส์ขึ้น เราอยากให้มันอยู่ไกลประมาณไหนก็เท่านั้น ผมคลิกประมาณนี้แล้วกันปุ๊บ มันจะวัดให้เราเลย 4 เมตร ต่อไป จากกลางเสานี้มาหา กลางเสา ปุ๊บ ให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็ปุ๊บนี่ มันต้องมีระยะ รวมด้วยเนาะ ระยะรวมปุ๊บ ตามหลักการเขียนแบบต้องมีระยะรวมด้วย เมตรปั๊บเนี่ย ง่ายและรวดเร็วมากสมมติบอกแนวนี้ด้วยปุ๊บ บอกไปก่อนทีเดียวเลย เดี๋ยวเราปรับ พร้อมกันทีเดียว หมายความว่า เส้นบอกขนาดเนี่ยเราไปปรับอีกทีหนึ่ง บอกไปก่อนโอ้โทษทีนี่ มัน ตกเศษ อันนี้มันไม่ดูดกึ่งกลางให้ครับ เราก็ใช้วิธีการเลื่อนให้มันได้4 เมตรเป๊ะๆเอา โกงๆนิดนึงปุ๊บ เสานี้ นี่มันไม่ดูดให้แล้วก็กะเอานะครับ อันนี้เมตร50เราก็เลื่อนให้ได้เมตร50ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ อันนี้เลขมันจะโดดมาฝั่งนี้เพราะว่า <coughs> มันวาง ตรงนี้ไม่หมดเพราะมันแคบมันก็เลยแบบโยงมาครับ ทีนี้ พอเราได้เส้นบอกขนาดคร่าวๆอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ทุกเส้นมันอยู่ใน layer เดียวกันเนาะผมลองปิด นะครับ มันปิด layer เส้นบอกขนาดก็จะหายหมดเลย เปิดมันขึ้นมา <coughs> ทีนี้เราจะมาแต่งเส้นบอกขนาดแล้วนะครับ วิธีการ ผมจะ อย่างนี้ ผมเลือกมันทั้งหมดเลย สังเกตว่ามันไอตัวแปลนมันจะไม่ถูกเลือกนะครับ เพราะว่าเราทำการล็อกมันไว้แล้ว เราลากคุมได้เลยเนี่ย ลากคุมปุ๊บ ก็เลือกเส้นบอกขนาดทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะปรับทีเดียวทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย <coughs> โดยที่แปลนมันไม่ถูกเลือก เพราะว่า มันถูกล็อกเอาไว้นะครับ ทีนี้พอเราเลือก <coughs> เส้นบอกขนาดแล้วนะครับ ก็มาที่ตัว <coughs> Dimension Style ก่อนตรงนี้มันจะมีให้เราปรับรูปแบบของตัวเลขนะครับ ว่าจะให้มันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยลองดูก็ได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือเลขมันจะ เรียกอะไรไปอีกแนวหนึ่งอะ ซึ่ง อันนี้คือให้มันนอนตามเส้นบอกขนาด นี่คืออะไร อันนี้ให้มันอ่านได้ง่ายๆ คือจะอยู่แนวนี้เสมออะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเอียงไปทางไหนอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ปรับตรงเนี้ย แต่เราใช้แบบนี้เนาะ เราใช้แบบนี้ อันนี้คืออะไร เลขอยู่บนอยู่ล่าง อยู่ระหว่างอะไรเงี้ยครับ <coughs> อันนี้ก็ลองปรับเล่นดู แต่ว่า อันนี้มันถูกแล้วนะครับ ต่อไป leader style ตรงนี้ อันนี้คือตัวที่มันชี้ๆนี่แหละครับ ถ้าเรากดเป็น ให้ดูใกล้ๆ one segment คือมันจะเป็นตรงๆป่ะ ถ้าเป็น two segment มันจะมีกึกกึกสอง step อะ no leader คือไม่มีเส้น นี่เราเอาเป็นโค้งๆแล้วกัน <coughs> เพราะถ้าเป็นตรงๆบางทีมันอาจจะ เขาเรียกอะไร มันอาจจะคล้ายๆกับแบบอะ มันต้องต่างจากแบบหน่อยเส้นบอกขนาดนะครับ มีอะไรอีก Auto Scale ก็คือสเกลมันก็จะอิงตามตัวโมเดลนะครับ ตอนนี้มันเป็น1:100อยู่ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ต้องไปปรับมัน auto ให้เราอยู่แล้ว ตัวนี้ decimal นี่เป็นหน่วย <coughs> การวัดต่างๆ ถ้าเป็น architectural มันกลายเป็นนิ้วอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เป็น engineering อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราเอาเป็นอันเนี้ยถูกแล้ว decimal เนี่ยปึ๊บ มันไม่ยอมกลับมา ก็คือมันปรับตรงนี้ได้ ตรงนี้เป็นฟุตอยู่นะครับ เป็น feet เป็น feet เราใช้เป็น เมตรเนาะ มิเตอร์ครับ หน่วยเมตร อันนี้ แล้วก็จุดทศนิยม ตอนนี้มันมี3ตำแหน่งเห็นไหม เราใช้แค่2ตำแหน่งก็ปรับตรงนี้นะครับ นี่ครับ2ตำแหน่ง อ๋อโอเค พอเราคลิกตรง layer อื่นเห็นไหมครับ อันนี้มันจะปรับไม่ได้ ต้องเลือกตรง layer เส้นบอกขนาดก่อน เลือกเส้นบอกขนาดปุ๊บมันถึงจะปรับได้ extension line อันนี้หมายความว่าระยะห่างจากตัวโมเดลเนี่ย เราอยากให้มันห่างเท่าไหร่เนี่ย ตรงเนี้ย ระยะห่างของตรงเนี้ยครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ 3.1 มิลนะครับ เราอยากให้มันห่างๆกว่านี้หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่ใกล้ๆนะมันจะงง ลองปรับแบบ10สิ10มิลสิพอปรับ10แล้วก็ enter เห็นไหมครับ ระยะห่างมันจะเพิ่มขึ้นมาห่างๆอีกดีกว่า เอาสัก15 มิลสิ enter ปุ๊บ5 มิล20ไปเลยประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ครับ ตัว dimension style ก็หมดแล้วประมาณนี้ปิดหดมันลงไปทีนี้ตัวลูกศรเนี่ยมันยังไม่ถูกเนาะ ก็มาที่ตรง shape นะครับ อันที่สองครับ shape นี่พอคลิกขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกตัว dimension ไว้นะครับ แล้วก็คลิกตรง shape มันก็จะมีปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ fill คืออะไร fill คือพื้นผิว ซึ่งตอนนี้ไม่มีนะครับ ถ้าอันไหนมันมีมันจะขึ้นสีฟ้าให้นะครับ ตอนนี้พื้นผิวไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นสีเทาๆอย่างเงี้ยpattern คือลวดลายไม่มี dimension เราไม่มีลวดลายอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ อันนี้จะใช้กับพวกที่เป็นแบบเอาไว้ใส่พวกกระเบื้องอะไรเงี้ย แล้วเราก็ใส่พื้นผิวลวดลายอย่างเงี้ยได้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องใช้stroke คืออะไร คือตัวเส้นมันนะครับ อันนี้คือสีเส้นนะครับ stroke color สีดำก็ถูกแล้วนะครับลองไปดูก็ได้คลิกเข้าไปดู ถ้าเราคลิกเข้าไปมันจะให้เราปรับสีได้นะครับ สีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ต้องนะครับเดี๋ยวนะปิดยังไงปึ๊บต่อไป stroke คืออันนี้เป็น stroke color นะ อันนี้เป็นขนาดของเส้น น้ำหนักเส้นนั่นแหละครับตอนนี้เป็น 0.5 ลองปรับเป็น1สิมันคือตรงไหนเนี่ย 2 นี่ครับ มันก็จะหนาขึ้น เอาเหมือนเดิมนั่นแหละ 0.4 สิ ไม่ต้องหนามาก ใช้ 0.4 แล้วกัน แดดอันนี้คืออะไรลองดิ นะครับตอนนี้มันเป็นเส้นต่อเนื่องเนาะ เราปรับเป็นเส้นปะได้ แต่ไม่ต้องนะครับก็เป็นเส้นต่อเนื่องนี่แหละถูกต้อง stroke style อันนี้เป็นรูปแบบของเส้นอะอย่างเช่นเวลามันหักมุมมันจะเป็นมุมแบบไหนมุมแหลม มุมมันจะโค้งหรือมุมมันจะเป็นแบบ45 องศาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ มันถูกอยู่แล้วเป็นมุมก็เป็นตรงๆอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้คือแบบ เขาเรียกว่าอะไร ปลายเส้นมันอะปลายเส้นมันจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้แหละที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น กลมๆแล้วกัน อันนี้คือ start arrow นะครับ end arrow ก็เป็นกลมเหมือนกัน นี่ครับ เป็นกลมทั้งหัวทั้งท้ายคือบอกกึ่งกลางของวัตถุเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นขนาดของตัวไอ้กลมๆอันนี้ตอนนี้มันอยู่ที่ 2 pt ตรงนี้อยู่เราปรับขนาดได้นะครับแต่ว่าผมว่ามันก็ กำลังดีแล้วแหละไม่ต้องไปปรับก็ได้ เราปรับ วงใหญ่วงเล็กอะไรเงี้ยปรับได้นะครับแต่ว่าเราใช้2นี่แหละกำลังดีละ ประมาณนี้เลย แล้วก็ปิด กดตัวเชฟอันนี้ไป คลิกตรงข้างนอก ครับประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้อีกนิดนึง บางทีเราอาจจะอยากใส่พวก ลวดลายเข้าไปเพิ่มอย่างเงี้ยผมปรับให้เป็นขาวๆเนาะลวดลายมันเลยหายไป รู้ผมอยากใส่ลวดลายนะครับ ใส่ได้เหมือนกันเนี่ยดูตรงอันนี้ อันนี้เราสร้างแบบสี่เหลี่ยมสร้างวงกลมเพิ่มเข้ามาในนี้ได้นะครับ ผมลอง สร้างสี่เหลี่ยมปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สี่เหลี่ยม ตอนนี้ที่ผมสร้างเนี่ยมันจะอยู่ใน layer ซึ่งบอกขนาดอยู่ไม่เป็นไร ให้มันอยู่ไปก่อนผมสร้าง ปึ๊บ ผมสร้างไปแล้วนะครับแต่มันเป็นขาวอยู่ ลองคลิกที่มันเนี่ยครับ มันสามารถเพิ่มขยายขนาดมันได้นะ ทีนี้ผมเลือกที่ตัวสี่เหลี่ยมที่สร้างเมื่อกี้นะครับ ที่ลูกศรแล้วก็เลือกมัน แล้วก็มาดูตรง shape นะครับ ตอนนี้มัน fill มันขึ้นแล้ว fill คือพื้นผิวมันขึ้นแล้วเป็นสีขาวอยู่เห็นไหม ถ้าเราอยากปรับสีมันนะ ไปปรับ ไปสีแบบเทาๆนิดนึง ออกแบบ เอาแบบน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงอ่ะ เอาน้ำเงินอ่ะ พอแล้ว แล้วก็ กดตรงสีกลับไป pattern เปิด pattern ปุ๊บ คลิก มาแล้วลวดลายนะครับ แต่ลายนี้ไม่สวยอ่ะ คลิกที่ตัวลายมัน จะเกิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา pattern fill นะครับ อันนี้มีอันเดียวอยู่ เราไปเลือกเพิ่มเติมได้ อันนี้คือพวกแบบตระกูลที่เราเลือกอ่ะ คนนี้คือลวดลายทั้งหมดเลยนะ เอาเป็นอันไหนดี geometric type สิ black line work อ่ะ มันจะเป็นเส้นสีดำ แล้วก็ลองหาลายเล่นดูนะครับ ลายแบบตารางไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สมมติเราเลือกลายปุ๊บใช่ไหม ตรงนี้ครับ rotation มันจะเป็นการหมุนลาย สมมติเราปรับเป็น45ลายมันจะหมุน มันจะเอียงเป็น45องศาอะไรเงี้ย ศูนย์ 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 ศูนย์แล้วกัน แล้วก็สเกลคือขนาดของลายนะครับ ปรับขนาดได้ให้มันเล็กให้มันใหญ่ได้ อันนี้มันจะมีให้เลือกนะครับ จริงๆเราพิมพ์ได้นะ พิมพ์ให้เล็กกว่านี้ได้ครับ อาจจะพิมพ์เป็น 0.3 อะไรเงี้ย ลองดูสิ 0.3 enter ปรับนี่ครับ เราสามารถพิมพ์ขนาดของลายได้ เอา 0.5 นี่แหละ ถูกแล้ว แล้วก็ออกเงี้ย คือโปรแกรมมันทำมาค่อนข้างโอเคครับ ช่วยให้งานของเรามัน เร็วขึ้นได้ หรือบางคนอาจจะชอบแบบให้สวยมาจาก SketchUp เลย แล้วก็มาในนี้แค่ใส่เส้นบอกขนาดอย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ เส้นบอกขนาดมัน ปรับอะไรเพิ่มอีกได้ไหมเนี่ยมันสามารถที่จะ ยืดหดได้ อะไรอย่างเงี้ย ย้ายที่อะไรมันก็ได้ปกตินะครับ ต้องลองเล่นดูอีกอย่างนึงลืมไป